ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงพานทองใจดี วันนี้พาเพื่อนๆมาที่ชุมชนบ้านสาวะถี จังหวัดขอนแก่น ชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่ต่อยอดภูมิปัญญาสู่ผลิตภัณฑ์และสินค้าพรีเมียม และได้รับรางวัลวิสาหกิจเพื่อสังคมดีเด่นระดับประเทศ ปีพ.ศ. 2566
สวัสดีครับ ผมนายพานุวิทย์มาพลักษ์ครับผมหรือว่าน้องตุตะนะครับ ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่โรงเรียนกัลยาณวัฒน์ครับผมในตัวแทนฝ่ายจัดทำสินค้านะครับ วันนี้จะพามาชมศูนย์ SE วิสาหกิจเพื่อสังคมของชุมชนสาวะถีกันครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
อันนี้สวยน่ารัก
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวส่งไปพร้อมกันค่ะ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นห้องวิสาหกิจของเรานะครับ ในตู้นี้ก็จะเป็นตู้สินค้าของเราครับผม ในตู้สินค้าของเรานะครับ ก็จะมีนี่ครับ อันนี้จะเป็นแก้วเก็บความร้อนครับผม ก็จะมีสองสีจะเป็นสีเงินกับสีโรสโกล
แก้วเก็บความร้อนนี้มีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจยังไงคะ
ด์นี่ ความร้อนนะครับ แก้วเก็บความร้อนของเรานะครับ ก็จะมีรูปลายเนี่ยที่เป็นตัวละครสินไซครับผม ซึ่งมาจากวรรณกรรมที่อยู่บนจิตรกรรมฝาผนังวัดชัยศรีครับผม
อืม
ซึ่งทุกสินค้าของเราเนี่ย นำภาพนะครับผมมาประกอบกันเพื่อให้ตรงกับแนวคิดของเราที่ว่าเราจะถอดแบบยังไงให้จิตรกรรมฝาผนังมาเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ของ SE เราได้ครับผม
ค่ะแล้วชิ้นอื่นๆล่ะคะ
ชิ้นอื่นนะครับก็จะมีเดี๋ยวนะครับก็จะมีพวกแก้วกาแฟกรีนคำว่าสินไซสาวะถีลงไปเลยครับผมนี่นะครับ
อืม
ก็จะมีคำว่าสินไซสาวะถีต่อมาก็จะเป็นกระเป๋าครับผมกระเป๋าอันนี้จะเขียนว่าโฮปแต้มสินไซวัดชัยศรีแล้วก็จะโดยอาจารย์ดนุพลครับผมก็จะเป็นรูปของท่านอาจารย์ที่วาดขึ้นมาโดยนำภาพสินไซไปวาดในลายเส้นของอาจารย์ แล้วก็เติมสีสันให้มีสีสันโดดเด่น แล้วก็เลยขอภาพท่านมาทำเป็นสินค้าครับผม ต่อมาก็จะเป็นเสื้อครับผม เสื้ออันนี้ก็จะเป็นลายสีโห ตัวสีโหกับยักษินีครับผม
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราอยากให้มีตัวละครหลาย ๆ ตัวใน เขาเรียกว่าเสื้อผ้าของเราอยากให้เห็นว่าในตัวละครสินไซเราสามารถหยิบแต่ละตัวมาเติมแต่งได้ครับผม
ค่ะ
ซึ่งสินค้าในตู้ก็จะมีประมาณนี้ เพราะว่าตอนนี้เราก็นำออกไปขายครับผมออกไปขายแล้วก็ยังไม่ได้เอากลับมาจัดเก็บครับผม
นอกจากมีวางขายที่นี่แล้วเราได้มีการทำเพจขาย ทางออนไลน์ไหมคะ
ที่ชุมชนของเราจะมีเพจด้วยครับผมชื่อว่าเที่ยวสาวะถีวิถีสุขครับผมเป็นเพจที่จะอัปเดตการท่องเที่ยวของชุมชนแล้วก็อัปเดตสินค้าด้วยครับผม
ซึ่งตรงนั้นก็รับออเดอร์ด้วยเนาะ
ใช่ครับสามารถDM เข้ามาได้เลยครับผม
โอเค ค่ะมีอะไร
อย่าลืมข้างบนหัวมีร่มด้วย
อ๋อเอานี่ครับผมอีกอันนึงผมลืมเห็นอันนี้จะเป็นร่มครับผมร่มที่จะเป็นลวดลายสินไซเลยนี่ครับผมมันกด ลงมานี่ครับผม
ค่ะ
อันนี้จะเป็นลวดลายสินไซที่เราออกแบบไว้ก็คือเหมือนเอาจากแต่ละตัวเนี่ยมาเรียงให้เป็นตัวละครเอกก็คือสินไซสังทองสีโหแล้วก็ติดไว้บนร่มแล้วก็พร้อมกับคำว่าสินไซสาวะถีที่บอกว่าสินไซตัวนี้มาจากสาวะถีของเราครับผม
ครับโอเคมีสินค้าตัวไหนอีกครับ
สินค้าก็จะมีประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแก้วที่ชุมชนเราก็รับทำด้วยครับผมสามารถส่งภาพมาให้แล้วก็เดี๋ยวทางชุมชนจะออกแบบให้ไซส์พอดีกับแก้วเนี่ยครับผมประมาณนี้อย่างเช่นของอาจารย์ดนัยครับผมก็จะมีภาพให้ มีภาพแล้วก็สกรีนใส่แล้วก็เดี๋ยวทางชุมชนจะออกแบบให้ด้วยครับผม
อืม อืมค่ะ
ประมาณนี้ครับ
เข้าได้เนาะ
เข้าได้ครับเข้าได้ครับ
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าพวกผมน่าจะเก็บกวาดแล้ว นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้อง อาจจะทำเพราะว่าที่ต้องแยกกันเพราะว่าเครื่องเราอ่ะเป็นเครื่องอุณหภูมิที่ต้องใช้อุณหภูมิสูงครับผมถ้าเราทำกับที่จัดเก็บคือหลังจากที่เราทำอุณหภูมิสูงเสร็จเราต้องรีบเอาน้องเนี่ยทำให้อุณหภูมิลดเร็วที่สุดแล้วก็ต้องรีบแกะออกด้วยผมเพื่อการบรรจุที่มันจะเร็วขึ้นถ้าเราไปรอให้กระเบื้องมันคือแก้วแบบแก้วแก้วกระเบื้องมันคือแก้วอะไรนะครับแก้ว
อ๋อ เซรามิก
เซรามิกเซรามิกถ้ามันจะรอนานกว่ามันจะหายกว่ามันจะเย็นอย่างเงี้ยผมเราก็เลยต้องแยกอีกห้องที่คุณครูอยู่อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ทำให้น้องเย็นเร็วที่สุดแล้วก็รีบจัดเก็บครับผม
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะก็คือผลิตอะไรอยู่นี่เลย
ใช่อันนี้จะเป็นห้องผลิตห้องจัดเก็บจะอยู่ฝั่งโน้นครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องคร่าวๆแล้วก็บางทีอาจจะใช้ห้องนี้ในการคิดการแสดงของชุมชนด้วยครับผม ประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ